แล้วมาเจอกันตรงนี้นะ
โอ้โห
หลังคาไปเลย
ระวังระวัง
พี่แดงคนที่หาไม่เจอ
เอาขาขึ้นมา
ยกก้นหน่อยยกก้นหน่อย
ขาหน่อยดิยกแขนหน่อย
อ่ะยิ้มหน่อยลูก
หน่อย หน่อย
มองกล้องหน่อยอ่ะมองกล้องหน่อย นู่นนี่กล้องนู้นกล้องนู้นกล้องนู้นหนู ไป
โค้งมองหาผมนะ
ไปลงนู่นแล้วครับไปแล้ว
ถ่ายรูปหน่อย
พอสไลด์ปุ๊บยันเลยนะ
โค้งมองขึ้นมาครับ
มองกล้องหน่อย
ได้ไหม
ว่าเนี่ยดูมันลงมาช้า
แค่นั้นเอง เอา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  เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ เอาบอกสภาพหน่อย เอาเป็นสภาพนี่อยู่ทางนี้เป็นไงครับ หันทางไม่ถูกแล้ว อันนี้เราอะไรครับเราจะทำอะไรครับ ทำอะไรครับ จะทำอะไรครับ พร้อมไหม <laughs> มาแล้วครับมาแล้วฟืด
แม่งหลุดมือพี่
มันต้องสูงกว่านี้อีกเปล่า
ไม่หลุดมือ จับไปมือเดียวไม่หลุดมือเลย
โอ้โหเก่งมากเลย มาอีกคนอีกแล้วดูดูเออนะ เอามาอีกเลย ไป ไปเร็วไปเร็ว อีกรอบไหมอีกรอบปรบมือไม้กันหน่อย ปาร์ตี้โฟม ปาร์ตี้โฟม อ้าวโฟมโฟม ไอ้เริ่มต้นไปแล้วครับ ผ่านด่านหนึ่งไปแล้วรอรอด้วยครับ <laughs> เอาไปเลยครับโยกเย่ครับ ไปแล้วครับกำลังจะขึ้นเนิน กำลังจะขึ้นเนินครับ ไปนู่นแล้วครับป้ายังอยู่นี่อยู่ เอาเลยครับ อ้าวได้ครึ่งทางแล้วจะไปไหนอ๋อลงต่อให้ก่อน <laughs> ลงต่อเอาสไลด์ เอาไหนสิไปใหม่ ไปใหม่สิ เอาขึ้นไปใหม่สิยังไง
เขาบอกให้ไปใส่เสื้อชูชีพ
อ๋อ
ไปเลย
เอาไป ไปแล้วเอา เอา สู้เขาโลกเอื้อ
นึกว่าเหมือนง่ายไม่ง่ายนะ
เอาสู้เขาแล้วทำเวลาหน่อยแล้วทำเวลานิดนึง เออทำเวลาแล้ว
เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะเนี่ยบอกเลย
ทำเวลาทำเวลาเร็ว
โอ้นี่ไปแล้วนี่ไปแล้วไอ้นี่ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยังไงดี
วิ่งไป
เอื้อบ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 โอ้โห เอาเอาเร็วเร็วเร็ว ไปทางนู้นเหรอเอาทางนู้นเร็ว ไปเร็วไปเร็วรอเพื่อนด้วยรอเพื่อนชาวต่างชาติด้วย สปีกด้วยสปีก มาแล้ว ทำไมเบาจังเลย ทำไมเบาจัง แล้วดูป้าดูป้า มาแล้วทำไมเบาจังอะ โอ้โหเบาจังเลย โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายวันนี้จบคลิปที่ นี่เป็นไงสนุกไหมสองคน
สนุกค่ะ
<laughs> กลับไปจะนอน ในรถไหมเนี่ย
นอนเนี่ย
โอ้โหสภาพ โอเคครับสวัสดีครับ
เป็นเพื่อนหลาน
นะ
เล่นเป็นเพื่อนหลานไม่จริงๆก็ไม่ได้
อ๋อครับผมเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะบ๊ายบาย